สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรก็จะมาปลูกต้นส้มโอนั่นเอง อันนี้เรามีมะม่วง อันนี้คือมะม่วงเบาเด้อที่มันเปรี้ยวๆนะ อันนั้นคือมะม่วงสามฤดูพี่เพชรปลูกไปแล้ว ส่วนตรงโน้นก็จะเป็นส้มโอเอาส้มโอมาลงวันนี้นี่ แล้วก็จะมีมะยม หมากยมน้ำสองต้น เอามะยมมาลงสองต้น นี่เห็นปะ ปลูกไว้เผื่อได้กินลูก เราต้องปลูกไม้ปลูกไม้ผลนำ ปลูกบักส้มโอบักม่วง บักย่อม เอาไว้ถ้ากิน ไป โอ้ ถึงมาแข้งค่อย มันปุ๊บเลย แล้วพี่เพชรก็จะเอา ปุ๋ยขี้วัวเด้อลงก่อน โอเค ส้มโอลงไปแล้ว มีมะม่วง สองต้น ส้มโอหนึ่งต้น แล้วก็มะยมอีกสองต้น แล้วก็วันนี้พี่เพชรไปเอาผักเม็กมา ผักเม็กญี่ปุ่นนะ จะลงตรงขอบสระ เอาไว้แต่กินกับลาบ นี่เห็นปะ วันนี้เราปลูกไม้ผลกัน เอาไว้กิน เวลามันโตก็จะได้มี ผลไม้กิน ส้มโอลงไปแล้วมะนาวมีสองต้นแล้วเด้อ ต้นดอกแครใบมะกรูดก็มีแล้ว เหลือผักเม็ก โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่รับชมช่องพี่นัทกับพี่เพชรเด้อดูโฆษณาให้เด็กๆเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อบ๊ายบายปลูกต้นไม้ต่อก่อน